سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرن وإنا إلى ربنا منقلبون <applause> เนี่ยเราอยู่กับช่องโพสตดงนะอยู่กับช่องโพสต์ดงอีกขึ้นเลยอันนี้ก็จะเป็นขาขาขึ้นนะพอพอ ดีนะมาเราตกตั้งแต่หวัวแล้วนี่ก็จะเป็นวันที่สี่นะวันที่เดือนสี่เกลาเปลเกลาเปลโอเคเขาเยลาเปย์อำเภอยิงงอ

เทเซิงกับบูเทเซิงรามันโอเคสมัยเด็กๆอะผมเล่นแถวนี้แหละ,ะรามันผงเหลียงบ้านพ่อแมงเด็กประมาณสิบขวบมันเป็นบ้านพี่สาว โอ้ถึงบรรยากาศเก่าๆเลยอนะ่ะนี่เราจะไปกรุงเทพจริงๆเหรอนี่เราใช้เส้นทางนี้คนดูงงเลยเฮ้ยกรุงเทพมีแบบนี้ด้วยหรอใจเย็นๆนะครับทุกคนเราจะไปบ้าน พี่สาวนะเพราะว่าร้านเขารออยู่นี่นะโอเคเฮ้เฮ้๊่าเ่เฮ้ฮับี้่เฮ้ Oke, okay, Oh, kita tilih sama api, kita cek. Aja. Apa ini mutin? Duh, bakal. Ada? Habis hmm. ini apa? Biar. Apa ini? Baru dah? Ini baru. Banyak <tuk> ini boleh? Uh, tiga. Tiga tujuh. Oh, apa apa sana? Oke, okay, uh, apa Hmm, apa yang ada nung? Wadi-wadi air dia dah? Haa, uh, red dia Oh, selamat-selamat. Haa. Yeah. Oh. <tuk> <tuk> Bismillahirrahmanirrahim Ya dia lewat lagi Emang

người okay, ta đi được rồi <laughs> nó no, đã

ครับผมคุณเกครับถึงกี่โมงกันนะพักก่อนไหมเอ่อยาวๆครับยาวเลยเหรอยาวเลยครับก็ทำงานมาไหนทำงานมาไหนครับทำงานสนามบินครับสนามบินเหรอทับตอนเิกแไัม่ตอกัวใจมเรียมเต้นเระจะทำให้รถตอ มือสองเรื่องมือหนึ่งท่าไห่ครับได้ครับตอนจะราคยเท่าไหร่เออราคาสี่พีสี่พีนี่กึ่งไหลสามร้อย